สวัสดีค่ะ วันนี้แป๋มเด็กช่างนะคะ พามารีวิวดูหลังคาโดยทีมช่างของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ งดงามนะคะ มีเป็น ใช้โดยเหล็กนะคะทำโดยเหล็กนะคะ ดู หลังคาเสริมออกมานะคะ จากตัวบ้านนะคะ มีฟอยล์กันความร้อนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะตัวบ้านแล้วก็มีหลังคาต่อเติมห้องนะคะ ต่อเติมห้องแล้วก็ทำหลังคา ให้ดูใกล้ๆนะคะ โดยทีมช่างของเราเองนะคะ งดงามนะคะ ทำด้วยสไตล์โมเดิร์นนะคะทำเหล็กออกมา สไตล์โมเดิร์นโดยใช้เหล็กนะคะ โครงสร้างเหล็ก หลังคา มีแผ่น ฟอยล์กันความร้อนแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์เรียบร้อยนะคะ ด้านในหลังคานะคะ ต่อเติมทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ เป็นส่วนหลังบ้านนะคะ หลังบ้านจะทำ ไม่ละเอียดเหมือนละเอียดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีโครงสร้างเหล็กละเอียดเหมือนหน้าบ้านนะคะ เห็นไหมก็มีแผ่นฟอยล์กันความร้อนเหมือนกันนะคะ หลังบ้าน งดงามนะคะ ทีมช่างของเรานะคะ ทีมช่างของเราเอง ประหยัดต้นทุนนะคะ ค่ะนี่ย้อนออกมาหน้าบ้านนะคะ ดูกี่ครั้งก็งดงามเหมาะกับตัวบ้านนะคะ จบ การรีวิวคลิป แต่เพียงเท่านี้นะคะ สนใจก็ ทักทายมาทางแป๋มเด็กช่างนะคะ กดฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ